สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าเบอร์เกอร์กินยังเบอร์เกอร์ของน้องภูแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย
ครับ
หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็รสชาติมันจะเป็นยังไงฮะแล้วพี่มาทำอะไรครับเนี่ยฮะ
ได้ครับผม
มาทำเนี่ยค่ะ
นี่คือใครครับพี่ภูมิครับ
อันนี้คือพนักงานคนแรกเลยครับผมที่ทำเบอร์เกอร์อยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อเลยครับ
เอาเหรอ
ครับผม
ชื่ออะไรครับชื่อพี่อะไรครับ
หนิงค่ะ
พี่หนิงนะ
ครับชื่อพี่หนิงครับ
อ่านะเขาเรียกว่าเชฟหนิงแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้
ครับเรียกว่าเชฟเลยดีกว่าครับผม
เชิญเชฟเลยฮะ
ค่ะ
อ่ารังสรรค์เลยรังสรรค์เลยครับพี่ภูมิครับนี่นี่ผมเห็นนี่เดี๋ยวนี้อันนี้คือเอามาจากไหนฮะตัวนี้ฮะ
ครับผม อันนี้คือเป็นขนมปังเบอร์เกอร์ของเรานะครับผม ครับผมเป็นบริษัทเพื่อนของพ่อทำให้ครับ
ทำให้ก็ใช้ขนมปังอย่างดีใช้งาอย่างดี
ครับผม อย่างดีครับผม
โอ้อย่างดีแป้งอย่างดีเลยครับตอนนี้พี่หนิงก็ทำอะไรฮะ
ตอนนี้พี่หนิงเขากำลังทำชีสนะครับผมเป็นชีสสำหรับใส่เบอร์เกอร์
อ๋อนี่
ซึ่งปกติเนี่ยสังเกตได้นะครับ เวลา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ของคนอื่นเนี่ยจะเวลาพลิกเบอร์เกอร์เนี่ยเขาจะเอาชีสโปะ โปะไปที่เนื้อเลย
อ่า
แล้วก็ทอดตรงนั้นเลย
ใช่ ครับ
ผมผมเปลี่ยนสูตรใหม่ครับผม เลยใช้ว่าเป็นชีสเนี่ยผสมกับแฮมแล้วก็นม
แฮมแล้วก็นมแล้วชีสมันจะละลายเหรอฮะ
ครับผมก็เวลาเราไปใส่ใน ตัวเนื้อเนี่ยมันก็ละลายเองเพราะเนื่องจากความร้อนมันทำให้ชีสละลายอยู่แล้ว
อ๋อ เฮ้ยภูมิครับข้างหน้าภูมินี่อะไรฮะ
อันนี้เหรอครับผม อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับผม
อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ก็คือจะมีน้ำว่านหางจระเข้กับน้ำวุ้นใบเตยครับผม
เหรอ
เนื่องจากเวลาเรากินเบอร์เกอร์เนี่ยต้องบอกตามตรงคือเป็น junk food ใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยเวลาเรามีน้ำสมุนไพรไปช่วยเนี่ย มันก็อาจจะช่วยเรื่องร่างกายเราด้วยเรื่องระบบขับถ่าย
อ่ะน้องภูมิครับเดี๋ยวลงไปย่างเลยดีกว่าฮะต้องไปโปะข้างล่างเลยนะครับไปฮะคุณผู้ชมครับมาเลย
ครับผม ครับ
เอาละฮะนี่เอาอ่าชิ้นที่เราปรุงโปะลงไปในก้อนเนื้อเลยครับ
ครับผม
นี่เนื้อหมูเนื้อวัวก็ว่าไป
ถูกครับ
อ่าโทษนะครับน้องภูมิน้องภูมิเล่นอะไรครับ
อ๋อเปล่าครับผม อันนี้คือเราปิดให้ชีสมันละลายนะครับผม
อ๋อแม่ผมก็มีความรู้ใช้เวลานานไหมฮะขั้นตอนนี้ครับ
ครับ
นี่ฮะจังหวะที่ให้ชีสมันละลายอ่าลงไปในเนื้อเนี่ย
อ๋อแป๊บเดียวครับผมเพราะเนื่องเตามันร้อนอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยวางไปแป๊บเดียวอย่างที่ผมวางไปยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเนี่ยก็พลิกออกได้แล้วครับผม
โอ้โห
ครับผม
อันนี้ตักขึ้นนี่คือเสร็จแล้วเหรอฮะเชฟหนิงครับ
ค่ะมันสุกแล้วค่ะมันละลายแล้ว
ครับผม นี่คือสุกแล้วครับมันคือวางให้มันละลายเฉยครับให้ชีสละลายเฉยครับ
อ่า เพราะฉะนั้นชิ้นหนึ่งใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานครับผม
นะคุณลองคิดดูนะใครซื้อแฟรนไชส์นะกำลังสนใจธุรกิจนี้นะฮะชิ้นหนึ่งใช้เวลาไม่นานพอสั่งเบอร์เกอร์ไปแล้วเนี่ยคนไทยเป็นคนที่เดี๋ยวนี้รออะไรไม่ค่อยได้นะ
ครับ ใช่ครับใจร้อน
ใช่สั่งปั๊บผมว่าต้องไม่เกินห้านาทีต้องได้แล้ว
<laughs> ถูกครับผม
ซึ่งทุกอย่างมันก็ถูกถูกถูกอ่าเตรียมไปรอไว้หมดแล้ว
ถูกแล้วครับผมใช่ครับผม
นี่แล้วตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่ข้าวเนี่ย มันเหมือนกับเป็นหมูอย่างเดียวใช่ไหมมันมีกี่รสชาติครับเบอร์เกอร์ตอนนี้
ครับตอนนี้เรามีที่เป็นแบบว่าห้าห้าหลักเลยนะครับผมก็คือมี
ครับ
มีหมู original เป็นหมูที่คุณพ่อทำขึ้นมานะครับผมแล้วก็มี
ครับ
ไก่พริกไทยดำแล้วก็ไก่ทัชมาฮาลแล้วก็เนื้อเนื้อธรรมดาเนื้อพรีเมียมครับ
โอ้โหเนื้อพรีเมียมด้วย
แล้วก็มี The Tree Companion แล้วเดี๋ยวจะเปิดตัวเบอร์เกอร์ลาบ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็เป็นเบอร์เกอร์เนื้อออสเตรเลียครับผม
นะพรีเมียมขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับเราจะมีลูกเล่นเรื่อยๆครับผม
โอ้นี่ฮะนี่ใกล้สุกแล้ว
สุกเร็วแล้วค่ะ
มาแล้วฮะละลายครับหอมจังเลยฮะคุณผู้ชมครับได้กลิ่นชีสแล้วก็กลิ่นของของเครื่องเทศแล้วก็หมูเนี่ยฮะ
อืม
อืมอบอวนเลย
ครับ
เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยบรรยากาศที่เราถ่ายทำตรงนี้นะฮะต้องเข้าใจกันนิดนึงครับว่ากินยังเบอร์เกอร์เนี่ยไม่ได้มีหน้าร้านนะคุณผู้ชมนะก็จะถ่ายทำกันหน้าบ้านเลยเนี่ยนะฮะเราน้องๆเนี่ยก็เรียนเสร็จเลย
ครับ ครับผม
เรียนธรรมศาสตร์เสร็จปั๊บก็มาทำที่นี่เลย
เนี่ยครับ
นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวยกขึ้นมาเลยดีกว่าครับภูมิครับ เอาละฮะนี่ครับภูมิครับพี่หนิงครับข้างบนนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเห็นบอกมีสองไซส์
เสร็จแล้วครับผม ใช่ครับมีสอง
ไซส์ที่ขายธรรมดาขายธรรมดาเท่าไหร่นะ
ใช่ครับผม ขายธรรมดานะครับผมถ้าเกิดสมมติเป็น
ชิ้นชิ้นละ
ชิ้นชิ้นละสามสิบห้าบาทครับผมนี่คือชิ้น
สามสิบห้าบาทถ้าเป็นแบบใหญ่ๆหน่อยครับ
ถ้าเกิดเป็นใหญ่ๆหน่อยเนี่ยครับเราขายชิ้นละหกสิบ
หกสิบบาท
ครับผม
อ๋อก็ก็ไม่แพง
ไม่แพงครับไม่แพง
ไม่แพงนี่พี่หนิงกำลังทานอะไรฮะน้องภูมิครับ
นี่คือเขากำลังทาซอสที่แบบเราทำขึ้นมาเองนะครับเป็นซอสซอสของเราเองเป็นสูตรพิเศษ
คล้ายคล้ายมายองเนสเลยไหม
คล้ายๆมาตรงนี้ครับผม
สีนะฮะมายองเนสเลยฮะ
ครับผม
อ๋อเอาเอาแผ่นขนมปังมาก่อนนะฮะนี่พี่หนิงใส่ถุงมือสะอาดสะอาดนะครับ มาเสร็จปั๊บอันนี้นี่เป็นแบบอะไรฮะ
อันนี้เป็นแบบใหญ่สุดหกออนหก
จัมโบ้
อ๋อจัมโบ้เลยจัมโบ้
ชาบจัมโบ้ครับผม
วันหนึ่งนี่พี่หนิงทำมากสุดในกี่ชิ้นครับพี่
โอ้พันกว่าชิ้นค่ะ
วันพันกว่าชิ้นก็เคยทำมาแล้วครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องส่งไอ้
สตอง
วันอาทิตย์กับวันจันทร์ก็ต้องมีส่งอีกอะค่ะ
เหรอฮะ
ครับ
วันเราถ่ายอยู่นี่นะฮะเดี๋ยวคืนนี้พี่หนิงต้องลุยงานต่ออีก
ลุยค่ะลุย
ลุยครับลุยครับ
ทำต่ออีกเลย
ใช่ครับส่งให้กับที่สาขาพัทยานะครับ
ค่ะ
โอ้โห
พัทยาใครไปอุดหนุนได้นะครับผมที่พัทยา
อ๋อเอาละฮะ
ครับผม
มาสวยงามครับ มาแล้วครับ นี่ไง
ครับผม
โอ้โห เรียบร้อยนะครับด้านนี้แบบชิ้นใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนด้านนู้นเนี่ยก็เป็นแบบที่ขายสามสิบกว่าบาทเนาะ
ครับ ครับผมสามสิบห้าบาท
โอ้โหน่าทานมากนะครับภูมิครับนี่ฮะเสร็จแล้วครับที่เหลือขออนุญาตชิมได้ไหมฮะ
ได้ครับผมจัด
ได้ค่ะ
เอาละฮะ
หนักเลย
ผมชิมชิ้นไหนดีฮะชิ้นใหญ่เลยนะ
ชิ้นใหญ่เลยครับผม
แหมมันขอชิ้นใหญ่อยู่แล้ว
ใส่ซอสไหมคะ
อือฮึ
ซอสอาจจะยังไม่ต้องก่อนเลยอยากจะรู้ว่ารสชาติแบบ
ใช่ครับ
homemade แบบ original เนี่ยนะฮะมันแบบว่าสุดยอดแค่ไหนกินเบอร์เกอร์นี่ต้องมือนะคุณผู้ชมนะ
ครับมือครับผมมือเลยกัดเลย
กัดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับผม
อ่านะโอ้คุณผู้ชมฮะดูตรงนี้ฮะเวลาเราบีบไปครับ โอ้โห ฉ่ำเลยฮะเห็นนะฮะโอ้ย เอาละทานแล้วนะครับ
ร้อนหน่อยนะครับ
อือหือ
ร้อน
อือฮึ
อือหือ อือ
อือฮึ
อุ่นๆอร่อยดี
อุ่นๆครับ <laughs> อุ่นครับ
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติโอเคไหมครับ
อร่อยเบอร์เกอร์นุ่ม ขนมปังนอกนุ่มเลยฮะแล้วตัว หมูอยู่ตรงกลางอ่ะ มีความ มันมันลงตัวมันกลมกล่อมมันไม่เค็มนะ
ครับ
ค่ะ
มันแบบมันมันนัวๆนะ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ
เออ mix ลงไปกับชีสนะฮะขออีกคำนะฮะ เยี่ยมเลยฮะเอาฮะ สุดยอดนะครับเห็นหน้าตาน่าทานนี้หลายคนเริ่มสนใจนะฮะกับธุรกิจเบอร์เกอร์ตัวนี้แล้วนะครับแต่ธุรกิจตัวนี้จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับจุดเด่นของธุรกิจตัวนี้ยังไงและแผนการตลาดในอนาคต
ครับ ครับ
ของทั้งสามคนจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวกลับมานั่งคุยกันต่อครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับผมใหม่เหมือนเดิมครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงิน คุณผู้ชมครับการทำธุรกิจนะฮะมันต้องมีปัญหาที่เกิดขึ้นแน่นอนระหว่างเจ้านายแล้วก็ลูกน้องนั่นเองครับแต่ว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะทำยังไงนะครับให้เจ้านายนั้นได้ใจลูกน้องไปเลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมมีห้าให้นะครับที่เจ้านายนั้นจะมอบให้กับลูกน้องนั่นเองมาเริ่มต้นกันที่ให้อย่างแรกนะครับนั่นก็คือให้โอกาสนั่นเองครับเป็นการเปิดศักยภาพนะครับให้กับลูกน้องนั่นเองครับหรือว่าให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้พูดให้แสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะทำให้เขานั้นเจริญก้าวหน้าในอาชีพหรือว่าสายงานของเขาครับส่วนอย่างที่สองนะครับก็คือให้อภัยนะฮะการทำงานนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราสามารถผิดพลาดได้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพร้อมให้อภัยหรือว่าชี้แนวทางให้กับเขานะฮะจะได้ใจ เป็นจำนวนมากเลยครับส่วนข้อที่สามนะครับคือให้ความเป็นกันเองกับลูกน้องนะครับสร้างบรรยากาศภายในหรือว่าออฟฟิศนะครับเปรียบเสมือนว่าสถานที่ที่เขาทำงานนั้นเป็นบ้านหลังที่สองนะฮะจะทำให้ลูกน้องนั้นมีความสุขทุกครั้งกับการทำงานครับส่วนอย่างที่สี่นะครับนั่นก็คือให้ใจนะครับรวมหัวจมท้ายกับการทำงานไปด้วยกันเป็นการสร้างทัศนคติที่ใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องยืนหยัดแล้วก็ปกป้องลูกน้องด้วยนะครับส่วนให้อย่างที่ห้านะครับนั่นก็คือให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับการให้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับการที่เรานั้นมองอะไรถึงผู้อื่นก่อนก่อนที่จะมองถึงตัวเองนั้นนะครับคุณจะได้ใจสำหรับลูกน้องอย่างแน่นอนเลยนะครับและนี่นะฮะก็คือห้าให้นะครับที่เจ้านายสามารถที่จะได้ใจสำหรับลูกน้องนั่นเองนะครับส่วนครั้งหน้านั้นนะครับผมจะมีเคล็ดลับอะไรสามารถกลับมาติดตามกันได้ครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงินสำหรับในช่วงนี้ครับขอให้คุณผู้ชมโชคดีแล้วก็รวยกันทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทางบริษัทมีอินฟินิตี้ประเทศไทยจำกัด ผู้คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดีได้เดินทางมาจัดรถโชว์กันที่ศูนย์การค้า Central Festival เชียงใหม่ โดยในงานนี้นอกจากจะได้พบกับ brand ambassador ชื่อดัง อย่างคุณตือสมบัติสระแล้ว ยังได้พบกับผู้ประกาศ และพิธีกรฝีปากกล้าอย่างคุณกะละแมพัชรศรีที่มาบอกถึงเคล็ดลับในการดูแลสมองและสายตา และยังมีมินิคอนเสิร์ตจากสองหนุ่มซีรีส์ชื่อดัง อย่างน้องสกายและน้องเจเจกันแบบใกล้ชิดอีกด้วยครับ
นี่จัดมาเพื่อเป็นงานโรดโชว์ที่เชียงใหม่อะนะฮะวันนี้ก็เอ่อมาจัดที่เชียงใหม่เป็นที่แรกนะฮะผลตอบรับออกมาดีมากเลยนะฮะวันนี้ก็มีคนมา มาแบบ support ไอ ดี เยอะมากเลย อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วการเรียนหนังสือหรือการทำงานหนักเนี่ยก็คือเราก็ต้องออกกำลังกายต้องทานอาหารมีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ต้องนอนหลับพักผ่อน และที่สำคัญคือต้องมีตัวช่วยที่ดีอย่าง ไอ ดี นะคะ
และทิ้งท้ายก่อนจบงานนี้ คุณตือสมบัติสระยังได้มาพบปะและมอบหนังสือแห่งแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ อีกด้วยครับ เรียกว่างานนี้นอกจากจะได้เคล็ดลับการดูแลสมองและสายตาไปแล้ว ยังได้รับความบันเทิง รวมไปถึงของรางวัลติดไม้ติดมือกันไปด้วยนะครับ โดยในครั้งถัดไปจะไปกันที่ Central Plaza อุดรธานี ในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ ชาวจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงห้ามพลาดนะครับ กับกิจกรรมรถโชว์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดีที่ดีต่อสมองและสายตาคุณ มีขายแล้วที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและที่ call center ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้เลยครับ